สวัสดีเช้านี้นะครับที่โลนเนาะก็พามากินอาหารเช้านะครับที่โรงแรมนั่นเองเนาะเดวิดก็เดินไปฝั่งนู้นแล้วได้ผลไม้ไปนะครับกับโยเกิร์ตเนาะ ของผมก็เป็นอ่าโยเกิร์ตกับผลไม้เหมือนกันนะครับ ที่นี้ก็คืออาหารเช้าหมดตอนประมาณสัก สิบโมงนะครับก็มากินตอนประมาณสัก เก้าโมงครึ่งนะครับ คือแบบ ลูกค้าเต็มเลยร้าน
Salad.
นี่เป็นฝั่งของสลัดเนาะ เมื่อกี้ก็ไข่คือหมดแล้วนะครับมีเบคอนมีเห็ดมีไส้กรอกไก่นะก็อันนี้ก็spinach ทั้งหมดเหมือนกันเนาะ นี่ครับของผมก็ ตักมาที่ได้นะครับคือก็เป็นอาหารฝรั่งนั่นแหละครับวันนี้
It's it's a place messy today.
Messy, messy.
Yeah. So David
Having a
decided to have the
Sultana Bran.
I don't know what you have right there, but black coffee, flat white bread, and I think it's a muffin. It's my white bread. Yeah.